คุณโนกล้าเข้าไปเหรอมืดตึ๊บเลยนะข้างในอ่ะอุ้ยตรงนี้เป็นบ่อบัวสวยมากผมมีหน้าต่างด้วยเหรอคนสมัยก่อนเขาก็ชิลเหมือนกันนะเนี่ยต้องปีนขึ้นไปเหรอโน่ขึ้นได้ไหมอ่ะป๊าป๊าจะขึ้นไหวไหมเนี่ยโอ้ค่อนข้างชันเลย โอเคผมเราย้ายกันมาที่ตรงนี้เลยปราสาทเมืองต่ำนะครับ เป็นปราสาทโบราณนะ
วัดอะไร
ตรงนี้วัดปราสาทเมืองต่ำนี่ไง
วัด
วัดโบราณเหรอ
วัดโบราณใช่
ใช่ เราวาร์ปมาจากในเมืองนะครับ ออกมาประมาณ หกสิบ กิโลนะครับผมก็มาถึงตรงนี้เลยนะ มันก็จะอยู่ใกล้ๆกับปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับผมนะแต่ว่าเขาพนมรุ้งเนี่ยบูโน่เคยไปมาแล้ว ก็เลยพาบูโน่มาที่ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะสะดวกหน่อยเพราะวันนี้เราพาคุณยายของบูโน่มาด้วยนะครับผมก็จะเดินไม่ไกลมาก จอดรถปุ๊บเข้ามาได้ปั๊บเลยเนี่ยตรงนี้ มีเสียค่าเข้าบริการประมาณคนละ ยี่สิบ บาทนะ ถ้าเป็นราคาคนไทยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าบูโน่ไปกันนะ
โอเค
โอเค let's go ใส่รองเท้าใส่รองเท้าใส่รองเท้าโอเค
โอเค
ไปเลยไปเลยโอเคมาถึงแล้วสำหรับตรงปราสาทใช่ไหมตรงนี้โอ้เข้าไปดูกันไหม
ไปดู
ไปดูกันข้างในดีกว่าอย่าวิ่งนะ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ถ้าจะวิ่งนะ
แล้ววิ่งเดี๋ยวมันจะล้มใช่ไหม
ใช่
อือ
หัวแตกเลย
ใช่หัวแตกเลยนะถ้าล้มนะ
ใช่
ตรงนี้มีแต่หินเลยนะเนี่ยนี่หาเดินขึ้นไป โอ้ปราสาทปีนค่อยๆนะระวังนะระวังนะ
อันตรายมากนะ
อันตรายต้องเดินดีๆ
มาไม่เลยดีจังเลย
มันจะล้มมาดิ
มันจะล้ม
หาขึ้นไป
อุ้ยร้อนร้อน
ร้อนเหรอมันตากแดดอะดิระวังพื้นต่างระดับ
อุ้ยเขาว่าห้ามอะไรนะ
อืม
ห้ามอะไร
เขาบอกว่าให้ระวังไม่งั้นเดี๋ยวสะสะดุดล้มตรงนี้นี่คืออะไร ภาพสลักเหรอ
เขาเขาว่ามันต้องชั้นหนึ่ง
เป็นภาพสลักบัวแปดกลีบ
เขาว่าต้องโยนเงิน
ไหนบัว ไม่มีอ่ะไม่มีใครโยนเงินเลยโอ้นี่นี่ห้องอะไรเนี่ย
ห้องเขาก่อน
เหรอ
ใช่
ห้องแห่งความลับหรือเปล่า
ไม่ได้เลย
โอ
เฮ้ย้ โอ้ นี่ห้องอะไร
โห ทะลุกันได้เหรอ
ใช่
ทะลุอุ้ยตรงนี้เป็นบ่อบัว
เฮ้ย
สวยมาก
นี่เป็นบ่อน้ำอ่ะ เฮ้ย มีทัมมี่ด้วยนะ
เป็นบ่อน้ำระวังนะวัดจับแบบวัดจับค่อยๆลง
อือ
ลงมาแล้วตรงนี้จะเป็นลานกว้างเลย
กูห้ามลงน้ำนะ
ห้ามลงเลยลงไม่ได้เลย
เป็นไร เป็นไร
มันจะตกน้ำมันดิ
มันจะตกน้ำ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสื้ออะไร
เสื้อเปียก
โอเค
อืม
ไปทางนี้กันเถอะ
ไปตรงไหนต่อ
ตรงนี้ตรง ตรงที่วัดโบราณที่ไม่รู้เหมือนกันข้างล่างเดี๋ยวเป็นไร
อืม บรรยากาศดีมาก
ห้ามนั่งข้างบนนะเอาว่าห้ามอะไรนะ
ห้ามนั่งข้างบนเดี๋ยวตก
เดี๋ยวจะตกอะไร
อันนี้ขึ้นได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยมัน
อันนี้เป็นปราสาทตรงกลางนะ เป็นส่วนกลาง ตรงนี้ค่อนข้างชันนะบูโน่ ต้องปีนเหรอ
ใช่
ต้องปีนขึ้นไปเหรอ โน่ขึ้นได้ไหมอ่ะ ป๊าป๊าจะขึ้นไหวไหมเนี่ย โหค่อนข้างชันเลย ผมมีหน้าต่างด้วยเหรอ
ใช่
เอาไว้ชมบ่อน้ำเหรอ
บูโน่มีห้องลับ
โอ้คนสมัยก่อนเขาก็ชิลเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ไงห้องเราป๊ามีห้องลับด้วยนะ
เหรอ อันนี้เป็นห้องลับไปไหน
เอาวันนี้สามยัง
หึ อันนี้ชมวิวใช่ไหม ชมวิว
เดี๋ยววันมีสาย
ไป ไปดูข้างใน มีอะไร ในส่วนกลาง
มีอะไรคะ
อ๋อ
สวยมากวัดเลยเนี่ย วัดบูโน่ไง
โอเค เข้ามาถึงชั้นในสุดส่วนกลางแล้วนะ
ได้อะ มาดูตรงนี้เลยอ่ะ
ว้าว นี่เดินดูรอบๆ เดินดูรอบๆ คุณโน่กล้าเข้าไปเหรอ มืดตึ๊บเลยนะข้างในอ่ะ
เขา
หืม
เขาไม่เข้าหรอ
กล้าเข้าไปเหรอ มันมืดนะ
ผมว่ากล้าเข้าไปเหรอ
เอาไปดูสิ
ก็เป็นหนึ่งไม่มีอะไรเลยบูโน่แต่ว่ามันมืดมากเลยนะ
หืม มันมืดนะข้างในอ่ะ
โอ้ปราสาท
ห้องมืด ห้องมืด มีอะไรอ่ะ
มันไม่มี
เฮ้ย เข้าได้หรือเปล่า
ไม่หรือเปล่า
โอ้มันมีแท่นอะไรไม่รู้
มันลึกมากเลยนะบูโน่ถ้าลงไปอาจขึ้นไม่ได้นะบูโน่ห้ามลงนะ
ไม่ไม่ลง ไม่ลงลูกปะปะปะ ไปกันต่อเลย ไป
ไป
อ้อมไปดูตรงนู้นดีกว่า
ไปดูหน่อยไหม
อุ้ยบูโน่ บูโน่ไปดูน้ำพุ
บูโน่ไปทางนี้
ไปดูน้ำพุ
ดู
นู่นน่ะ มีน้ำพุด้วยนะ
ว่ามี
นี่ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
บัวหยอก
บัวยอด
ปราสาท
โอ้ นึกว่าน้ำพุ เหมือนน้ำพุสมัยนี้เหมือนกันนะ
ที่ไม่มีหรอก
ใช่ไหม
ใช่
อ้าว
ไม่มีบัวเลยฝั่งนี้ดูดิ ฝั่งนี้มัน
ชิลมากเลยอ่ะ
อย่าปีนป่าย
เด็กๆชอบมากเลยนะตรงนี้
ไม่มีอะไรเลย อุ้ยตรงนี้ที่นี่
ใช่
เดี๋ยววิ่ง ฮะ
ไปโอ้ย อันนี้มีหลายอันเลยนะ นี่ อันนี้มีสองอัน
หูมันไม่ค่อยดีเลยคุณโดคุณโดตรงนี้มีบ่อน้ำด้วยนะ มีอะไรบ่อน้ำไม่ใช่มันเป็นหญ้า นี่น้ำพุ
ว้าว
อืมไม่มีไม่มีน้ำพุหรอก
ไม่มีน้ำ น้ำไม่ออกมา โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับทริปบุรีรัมย์ของบูโน่นะครับผมนะ ก็ไปมาสองที่ใช่ไหม ที่สนามช้างอารีนา แล้วก็ตรงนี้เป็นปราสาทเมืองต่ำนะครับผมนะ ก็สนุกมากเลยนะ บูโน่วิ่งล้มด้วยเมื่อกี้ เป็นแผลเลยใช่ไหม โอเค เป็นไง สนุกไหมทริปนี้ สนุกไหมครับ
หนู
สนุกครับผม โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้บูโน่จะไปไหน ไปทำอะไร จะไปเที่ยวไหนต่อก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมนะ
ก็อย่ากดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งด้วยใช่ไหม โอเคนะครับผมนะ สำหรับทริปนี้บุรีรัมย์ของเรานะครับผมก็จบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย จุ๊บจุ๊บ